สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมที่ดินนะครับที่แบ่งขายเป็นที่ดินที่สวยงามมากเลยนะครับที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ จัดล็อก ตอนนี้ทำเป็นล็อกแบ่งขายนะครับมีอยู่สองแบบนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ เลือกชมนะครับจากบิ๊กซีอุดรธานีนะครับไปถึงโครงการ ที่ดินแบ่งขายนะครับประมาณ ระยะทาง ห้า กิโลเมตร กว่านิดๆนะครับ นี่ครับ ที่ดินที่ จัดแบ่งขายนะครับ ที่สวยงามมากเลยอยู่ตรงข้ามกับ คาเฟ่นะครับ The Little House Cafe and Restaurant นะครับซึ่งเป็นคาเฟ่ที่สวยงามมาก ที่อยู่ด้านข้างก็เป็น ร้านอาหารนะครับกับ ทางด้าน ขวามือก็เป็น หมู่บ้านจัดสรรอยู่นะครับนี่ครับเส้นทางที่มาจากบิ๊กซีนะครับ ผ่านหมู่บ้าน พี เค ธานีสาม ผ่านบริษัทน้ำมันสีพลังจำกัด ก่อนจะถึง เอส ซี จี นะครับ ที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับเราก็เลี้ยวเข้าในซอยซ้ายมือเลยครับตรงเข้าไป ผ่านเข้าไปไม่ไกลนะครับท่านก็จะเห็นที่ดินอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่ครับ ที่ดิน ของ อที่ดินที่จะแบ่งขายนะครับ อตอนนี้ที่ผมก็ได้มาถ่ายในช่วงแรกๆนะครับที่ ได้ทำการ ถมดินแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ ที่ เขาได้ปรับพื้นที่มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ว่าตอนปัจจุบันนี้ ได้ปรับพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำเป็นแปลง เป็นล็อกๆในการแบ่งขายนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ พื้นที่ ได้ทำการ เทถนนที่เป็นคอนกรีตนะครับ แล้วก็ได้จัดล็อก เป็นถนนทางสาธารณะนะครับ จัดล็อกทั้ง ทั้งสองด้านเลยนะครับ มีการแบ่ง ล็อกในการขายสองแบบนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปท่านผู้ชมก็จะเห็นภาพนะครับที่ เราได้ทำการ เทถนนคอนกรีตนะครับ ที่ผ่านเข้ามาอยู่ตรงกลางและเราก็ได้ จัดสรรพื้นที่แบ่งออกเป็น ล็อกนะครับทั้งหมด สิบหก ล็อกหรือ สิบหก แปลงนะครับ มีสองแบบนะครับ ในการขายขายแบบเงินผ่อนกับขายแบบเงินสดนะครับ อาจจะมี ตามตารางนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไปท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับ ตาราง ล็อกที่หนึ่งจนถึงล็อกที่สิบหกนะครับ แล้วก็ แบ่งเป็นส่วนออกสองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นเงินสด ส่วนที่เป็นเงินผ่อน ส่วนเงินสดนั้นนะครับ ในการวางจอง หนึ่งหมื่น บาท เริ่มชำระ ที่เหลือนะครับ ที่เหลือ ชำระในวันโอนนะครับ อันนี้เงินสด แปลงที่อยู่ติดถนนมีแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่ห้านะครับ ตอนนี้ก็ได้ขายไปแล้ว แล้วก็มีคนจองแล้วขายไปแล้วนะครับ ทั้งหมด สิบหก แปลง ตอนนี้ก็ได้ขายแล้วก็ได้จองไปแล้วเหลือจริงๆอยู่แค่เจ็ดแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมที่อยู่ในจังหวัดอุดรธานีหรืออยู่ในตัวอำเภอเมืองนะครับ ที่สนใจอยากจะได้ที่ดิน ที่แบ่งขายนะครับ ผมว่าราคานี้ก็ไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะซื้อที่ดิน ไว้เพื่อที่จะปลูกสร้างบ้านด้วยตัวเองนะครับ นึกอยากจะสร้างบ้านแบบไหนสร้างแบบแปลนอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดียวชั้นเดียวหรือว่าเป็นบ้านเดียวสองชั้นก็ ถ้าเรามีที่แล้วเราก็สามารถที่จะ ปลูกบ้านได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศของพื้นที่ที่เราได้ปรับ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นพื้นที่ที่สวยงามมากเลยนะครับ อยู่ในบริเวณนี้ ยิ่งอยู่ด้านหน้าของที่ดินที่แบ่งขายนั้นเป็น ร้านคาเฟ่นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็เป็นร้านอาหารนาบา ที่เป็นวิวบรรยากาศดี ส่วนขวามือก็เป็น บ้านจัดสรร ที่กำลังขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าที่ที่ติดกับที่ของที่แบ่งขายตอนนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาได้ถมที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้มีเป็นร่องน้ำอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เป็น ภาพที่ผมไปถ่ายช่วงที่ถมดินนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ ถมเต็มหมดเรียบร้อยนะครับ สวยงามมากเลยนี่ครับ ภาพ ที่เราได้เทถนน เป็นถนนทางสาธารณะตรงกลางนะครับ นี่ครับตารางในการ จัดสรรนะครับ มีอยู่สองแบบแบบเงินสดกับแบบเงินผ่อนนะครับ ก็ตามตารางนะครับ เงินสดก็วางจอง หนึ่งหมื่น บาท ที่เหลือก็ชำระวันโอนนะครับ ราคาก็ตามราคาเลยนะครับ แปลงที่ห้า ราคา หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ตามตารางนั้นเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ในตอนเย็นๆนะครับ ที่ ที่ดินแบ่งขายนะครับ อยู่ ตำบลหนองนาคำอำเภอเมือง อุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนะครับ ถ้าท่านผู้ชม ท่านใดสนใจที่อยากจะได้ที่ดินเก็บไว้ เพื่อที่จะสร้างบ้านด้วยตัวเองนะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่คุณหน่อยเบอร์โทรศัพท์ผมทิ้งไว้ให้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เก้า สี่ สี่ เจ็ด หรือที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เจ็ด ห้า สามารถที่จะติดต่อสอบถามไปได้เลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ